รักนี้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 รักไม่ใช่ดวงดาวเมื่อคราวแสง ใช่ร้อนแรงแดดแสงอาทิตย์ส่อง รักไม่ใช่ภูผาสุดจับจอง ใจใครมองหารักกันทำไม
สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องค่ะมื้อนี้น้องเทอยู่โครงการโดริสโนนม่วงค่ะ หลังมหาวิทยาลัยขอนแก่นค่ะพี่น้องค่ะมื้อนี้ค่ะน้องเทพามาพบมาพ้อกับบริษัทรับสร้างบ้านชั้นเลิศและครบวงจรที่สุดเลยจ้ะพี่น้องจ๋าในจังหวัดขอนแก่นกะว่าได้สวัสดีค่ะ คุณแม่ดาวท่านCEO แห่งบริษัทเฮ็ดอย่างดีรับสร้างบ้านค่ะพี่น้องค่ะมื้อนี้น้องเทมีคำถามคาใจถามให้ถามในกรอบแม่ดาวจ้าความเป็นมาของบริษัทเจ้า ถ้าเกิดว่าไทบ้านไทเมืองเพิ่นอยากสร้างบ้าน มันเป็นมาจังไดเฮ็ดมาจักปีแล้วค่ะคุณแม่
การกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องนะ มิตรรักแฟนเพลงเนาะที่เป็นอัน FC ของเฮ็ดอย่างดีรับสร้างบ้านนะคะ จากกระแสโซเชียลที่โด่งดังเป็นที่พูดถึงกันอย่างมากมื้อนี้คุณแม่ก็ดีใจมากเลยที่ว่ามีกระแสตอบรับมาดีมื้อนี้สิเว้าให้ฟังว่าผู้ใด ฟังนะคะผู้ใดอยากที่สร้างบ้านซื้อบ้าน มื้อนี้มีคำถามที่จะมาบอกว่าการเตรียมตัวที่จะเริ่มต้นในการสร้างบ้านเฮาสิจังไดอันดับแรกเด้อลูกเฮาต้องฮู้กันว่าเฮาสิสร้างบ้าน ลักษณะแบบใดเฮามีแบบในดวงใจไป แบบบ้านนี่คือคุณแม่ดาวนี่ทีมงานของเราเริ่มตั้งแต่การออกแบบนะคะ ออกแบบนี่สถาปนิกออกแบบให้แล้วก็ดูแลในการเขียนยื่นขออนุญาตก่อสร้างให้ที่สำคัญนะคะหูว่าแบบเป็นแบบใดอย่างเดียวบ่ได้เด้ค่ะลูกเฮาต้องฮู้กันว่าสถานะปัจจุบันเฮานี่ สามารถสิสร้างบ้านได้วงเงินจักบาทนั่นเป็นสิ่งที่ทุกคนกังวลใจอย่างมากเลย แต่ถ้าคุณมาติดต่อคุณแม่ดาว เราจะดูแลคุณลูกค้าตั้งแต่การตรวจสอบเช็คเครดิตวงเงินว่าสามารถที่จะกู้ซื้อบ้านสร้างบ้านได้ในราคาจักบาทเฮาก็จังมาตั้งขอบเขตว่าสามารถสร้างบ้านได้ในวงเงินจักบาท ซึ่งทุกๆขั้นตอนนี้นะคะไม่ว่าจะเป็นการออกแบบ ยื่นขออนุญาตก่อสร้าง และการยื่นสินเชื่อธนาคาร คุณแม่ดาวมีทีมงานดูแลครบทุกขั้นตอนที่สำคัญนะคะ ที่มาที่ไปของเฮ็ดอย่างดีรับสร้างบ้านนี่เขาเปิดมานานมากกว่า 10 ปีแล้ว หน้างานออฟฟิศของเราอยู่ที่อำเภอพลนะคะจังหวัดขอนแก่นผู้ใดอยากสิมาสร้างบ้านกับเฮาต้องมาเบิ่งหน้างานอีดีก่อน แต่ว่ามื้อนี้เป็นมื้อดี แม่สิมาตรวจหน้างาน รับสร้างโครงการเราก็รับนะคะมื้อนี้มาตรวจหน้างานอยู่ขอนแก่น โครงการเดอะลิฟโนนม่วงมขนะคะ การที่ว่าทุกคนจะสร้างบ้านกับผู้ใดนี่ก็สร้างได้เด้อค่ะ แต่อย่าลืมว่าการสร้างบ้านนี่เฮาสามารถที่จะจบครบ งบบ่บานปลายนี่ มีบ่
แม่นครับ
กิมมิคของเฮ็ดอย่างดีรับสร้างบ้านนี่ดูแลคุณลูกค้านะคะ บริการหลังการขายนี่คือ ดูแลโครงสร้าง10 ปี โครงหลังคา 5 ปี เพราะเราใช้ผลิตภัณฑ์ของ SCG เท่านั้น และที่สำคัญนะคะ บ่ว่าจะเป็นทุกๆ ขั้นตอนของคุณแม่ดาวนี่ คือเฮ็ดอย่างดีรับสร้างบ้านนี่ เฮาใส่ช่างฝีมือเฉพาะด้านทุกขั้นตอนเลย ผู้ใดที่ว่าอยากสร้างบ้านงาม สร้างบ้านพรีเมียม แต่อยู่ในฟังก์ชันและงบประมาณตามที่ตัวเองต้องการนี้ ปรึกษาเราได้นะคะ แล้วก็หน้างานอีหลีนี่ มีให้เห็นเป็นๆ เลย มาเบิ่งก่อน มาเบิ่งก่อน บ่ต้องย้าน มาเบิ่งก่อนที่จะตัดสินใจว่าสิสร้างกับเฮาบ่